ตอนนี้ผมก็เช่าพระเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาที่ไผ่ต่ำหนองแคสระบุรีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะไปเช่าพระอีกที่หนึ่งครับ ก็คือเส้นบางปะอินขากลับนั่นเองครับและเดี๋ยวภารกิจวันนี้ผมก็ต้องไปรับ ลูกชายลูกสาวนะ ก็คือไอ้ทองแท้กับทองมั่น ขึ้นรถปั๊บ อึ๊บโอ้ย นี่ครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูกันว่า พระที่ได้เช่ามานะครับ วันนี้เป็น พระสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกครับ ที่ผมเช่ามา ไป ไปเช่าพระกันต่อครับ แต่พี่ท่านนี้เขาไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลยไม่ได้มีบรรยากาศให้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ทองแม่น ทองแม่น ผมเพิ่งไปเช่าพระมานะครับ ที่สระบุรีแล้วก็มีที่บางปะอินอยุธยารุ่นแรกด้วยสององค์ แล้วก็มีเป็นพระหมักเลี่ยมทองนะครับ ทีนี้จะมาแกะดูว่าจะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่า แต่ผมเช่าไปในราคารุ่นแรกนะครับหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวจะมาทุกท่านได้เห็นกันว่า จะเป็นรุ่นแรกหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าไม่ใช่รุ่นแรกก็ เรียบร้อยครับ เข้าเนื้อครับ เจ้าแรกผมได้แกะเลี่ยมทองดูนะครับ ก็เป็นรุ่นแรกก็จ่ายเงินเช่าเข้าไป แต่ประเด็นองค์ที่สองเนี่ยไม่ได้แกะ ปัญหาคือก็คือไลฟ์สด ผมก็เตรียมถาดเตรียมอุปกรณ์แกะไป ผมลืมเอากล้องส่องพระไป แล้วก็ลืมเอากล่องเหล็กใส่พระไปนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูพร้อมๆกัน จะแกะกันให้ดูตอนนี้เลย แล้วก็ไม่ได้ใช้กล้องส่องพระเลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่สวยนะ แล้วผมก็ดูเนี่ยยังไงก็เป็นรุ่นแรกนะ แต่ถ้าไม่ใช่รุ่นแรกก็ เจ๊งครับ ขอให้ใช่ ขอให้เป็นรุ่นหนึ่ง แต่เราก็เช่ามาในราคารุ่นหนึ่งแล้วนะ ก็ต้องใช่อะ เงินเกือบไม่พอ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แกะได้ถามมาเป็นรูโบนี่จบกันเลยนะ
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยนะ เฮ้ยไม่หรอก ไม่รู้จะมองกล้องหรือมองพระเนี่ยมองไม่ถนัด โอเค เรียบร้อยครับ แกะออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปต้องขูดเทียน เอ้ย เอ้ย มีฝาครับทุกท่าน มีฝากริ่งครับ ยังไงงี้รุ่นแรกแน่นอน เพราะถ้าเป็นรุ่นสามพิมพ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับพาจะเล็กกว่านี้เลย นี่โหแล้วฟอร์มบอกเลยว่าสวยมาก อ่า เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวเราต้องแกะพลาสติกดูอีกทีหนึ่ง ต่อไปเราจะลนไฟแกะพลาสติกกันนะครับ นั่น มีกิ่ง สายตาเราไม่ผิดพลาดวันนี้ นี่ขนาดไม่มีกล้องส่องพระนะเนี่ย อยากจะขิง
แพ้ตาเปล่า
แพ้ตาเปล่า แต่ก็ต้องแกะระวังนะครับทุกท่าน <coughs> มิฉะนั้น อันนี้มันจะไปขูดพระ แล้วกระไหลจะลอกได้ ฟิง ออกมาเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ต้องมานั่งไล่เช็คขอบอีกทีนึง ว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอยู่ใน เลี่ยมมองไม่เห็น แล้วไม่ได้เอากล้องไปด้วย ซึ่งกล้องก็อยู่ที่ทำงาน นี่ครับ เรียบร้อยครับ เป็นกิ่งณสองหางด้วยนะครับ นี่เรียบร้อยครับ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกองค์นี้ ถือว่ารายการนี้สำเร็จเรียบร้อยครับผม เป็นพระองค์ปฐมรุ่นหนึ่งครับ รอดไป โอเค ยังไงฝากกดติดตามทุกๆช่องทางของกาวในพระเครื่องด้วยนะครับ ใครที่มีวัตถุมงคลผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาแบ่งปันได้เลยที่ ไลน์ แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า รบกวนส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อ เราจะตอบกลับเฉพาะรายการที่สนใจนะครับ ช่วงนี้องค์ปฐมรุ่นแรกผมเช่ามานี่ก็สามองค์แล้ว ตอนนี้ต้องเน้นเช่าครับ ไม่เน้นขาย เน้นเก็บ ใครมีมาแบ่งปันได้นะครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับ